สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยกันถึงเรื่องของการหาลูกค้าของธุรกิจนะครับว่าทำไมมันพูดเนี่ยมันเหมือนไม่มีอะไรมากนะฮะแต่ว่าทำจริงเนี่ยมันค่อนข้างจะยากพอสมควรทีเดียวนะครับเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณไปฟังสัมมนาไหนก็ตามเนี่ยนะฮะเขาก็จะพูดเหมือนกันนั่นแหละว่ารู้ให้ได้นะครับแล้วก็รู้ให้ชัดนะครับว่าใครคือลูกค้าของธุรกิจใช่ไหมเพราะถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าลูกค้าของธุรกิจเนี่ยเป็นใครนะครับที่เหลือมันจะง่ายมากเช่นคุณจะไปคุยกับเขายังไงคุณจะคุยกับเขาอย่างไรอะไรเป็นต้นใช่ไหม แต่เอาเข้าจริงเนี่ยนะฮะ <laughs> ผมว่าไอ้เรื่องหลักการเนี่ยเราคงไม่ใช่เรื่องต้องคุยกันเยอะหรอกเราทุกคนก็คงน่าจะรู้อยู่แล้วแต่ทำไมธุรกิจส่วนใหญ่นะครับถึงไปหาลูกค้าไม่เจอใช่ไหมฮะหรือทำไมพอทำงานจริงปุ๊บอ้าวแล้วทำไม มันไม่ได้อย่างที่เราคิดใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆข้อนี้มันก็เป็นสิ่งที่ผมเองก็ เจอเยอะนะครับทั้งเจอกับตัวเองด้วยนะฮะแล้วก็หรือแม้กระทั่งเราทำงานนะในคลาสพวกการตลาดนะคลาส Digital Marketing คลาส Content Marketing หรือตัวคลาส Winning Strategy ที่ Dot Academy เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็น สิ่งที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆซึ่ง ผมไม่เรียกว่าเป็นความผิดพลาดนะแต่ผมว่ามันเกิดขึ้นจากการที่บางทีเราคิดเร็วนะครับเราคิดเร็วเราด่วนสรุปอะไรบางอย่างไปแล้วก็ทำให้บางครั้งเนี่ยเราอาจจะมองข้ามนะฮะหรือติดกับอะไรบางอย่างนะครับถามว่าเรื่องนี้มันคืออะไรเราคิดง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับคือ เวลาเราพูดคำว่าลูกค้าของธุรกิจเนี่ยนะฮะลำดับแรกๆที่เราเจอเลยคือลูกค้าที่เราอยากได้นะฮะกับลูกค้าที่อยากได้เราเนี่ยมันอาจไม่ใช่คนเดียวกันนะใช่ไหมฮะคือเราต้องคิดอย่างนี้ว่า คนที่เหมาะกับตัวสินค้าของเราคนที่สินค้าเราเนี่ยนะครับมันแบบเป็นตอบโจทย์เขามากเลยแล้วเขามองว่าเฮ้ยสินค้าเราเนี่ยมีค่ามากเลยเนี่ยก็คือคนกลุ่มหนึ่งนะซึ่งคนกลุ่มนี้อาจจะบอกว่าเราเรียกว่านี่คือลูกค้าก็ว่าได้ใช่ไหมครับ แต่ธุรกิจหลายธุรกิจเนี่ยก็จะบอกว่าคนกลุ่มนี้นะครับไม่ใช่ลูกค้านะฮะลูกค้าที่ฉันอยากได้คือคนกลุ่มนู้นต่างหากใช่ไหมครับซึ่งพอมันสวนทางกันเนี่ยนะฮะมันก็จะเกิดเป็นปัญหาคือว่ากลายเป็นว่าหลายๆธุรกิจเนี่ยเจ้าของเนี่ยอยากได้ลูกค้ากลุ่มนี้เพราะว่าอาจจะเห็นว่า1ลูกค้ากลุ่มนี้เยอะ2ลูกค้ากลุ่มนี้กำลังจ่ายสูงอะไรเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมครับ ก็ทำให้อยากได้กลุ่มนี้แต่สินค้าเราไม่ตอบโจทย์เขาไงใช่ไหมฮะพอสินค้าไม่ตอบโจทย์ปุ๊บมันก็กลายเป็นปัญหาอีกก็กลายเป็นว่านะครับก็ เราอาจจะเข้าใจคนกลุ่มนี้มาก <laughs> เราอาจจะมีเครื่องมือในการเข้าถึงคนกลุ่มนี้มากจริงๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วสินค้าเราไม่ตอบโจทย์มันก็ขายไม่ได้ใช่ไหมฮะนะเพราะฉะนั้นคือเนี่ยหลักการง่ายๆเลยก็คือว่าไอ้ลูกค้าที่เราอยากได้กับลูกค้าที่เราอยากได้เราไอ้ลูกค้าที่อยากได้เรานะฮะตัวทีนะครับโอเคลูกค้าที่เราอยากได้เขานะฮะกับไอ้ที่เขาอยากได้เราเนี่ยนะฮะมันเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าหรือมันไม่ใช่คนเดียวกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่ต้องคิดพิจารณาดีๆใช่ไหมฮะ ขณะเดียวกันเองเนี่ยนะครับประเด็นที่2ถัดมาคือหลายๆครั้งเราเจอคือการที่ เราด่วนสรุปเร็วไปนะครับเราด่วนสรุปเร็วไปในหลาย ๆ เรื่องเช่นนะครับลูกค้ากลุ่มนี้มีจริง ซึ่งผมว่ามันก็คงมีจริงแหละนะฮะแต่ถามว่ามีจริงเยอะมากพอถึงขั้นทำให้ธุรกิจโตไหม นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับคือแปลว่าบางครั้งเนี่ยเราก็บอกลูกค้าต้องแบบนี้ต้องมีสิใช่ไหมฮะแต่มีที่ว่าเนี่ยมีขนาด แบบขนาดไหน เป็น niche market แล้ว niche ที่ว่า niche ขนาดไหนเป็นต้นนะครับตัวผมเองผมก็เคยมีเหตุการณ์ในแบบนี้นะแล้วก็เคยแบบว่าเรียกว่าเหมือนเดินพลาดเหมือนกันเพราะว่าเราอาจจะเชื่อว่านะครับ สินค้าเนี่ยเหมาะกับคนจำนวนมากใช่ไหมนะครับ ซึ่งคือไม่ได้บอกทั้งหมดนะแต่บอกว่ามันก็น่าจะมากกว่านี้นะฮะแต่พอเอาเข้าจริงปุ๊บปรากฏว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มันเหมาะกับคนไม่กี่กลุ่มนะมันเหมาะกับคนเล็กมากเนี่ยมันก็คือแปลว่านะครับพอเอาเข้าจริงเนี่ยไอคนที่เรามองว่าเป็นลูกค้าเอาสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เป็นลูกค้าของเรา ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของการมองแบบว่ามองใหญ่เกินจริงนะครับ แล้วก็ จะเจอแบบนี้เยอะมากเลยกับเวลาที่ หลายธุรกิจเนี่ยนะครับเจ้าของหรือคนวางแผน ก็เรียกว่าอาจจะไม่ได้แบบว่า รัดกุมใช้ว่ารัดกุมแล้วกันนะครับหรือว่าการระบุกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนเพียงพอบางทีก็ใช้วิธีการพูดกว้างๆนะครับหรือตีเหมานะฮะเช่น กลุ่มคนที่อยากลดน้ำหนักนะครับกลุ่มคนที่ต้องการความสะดวกสบายนะครับในการที่จะเรียกว่าซื้อของต่างๆก็จะพูดประมาณเนี้ยนะฮะซึ่งพอมันเป็นคอนเซปต์กว้างๆเนี่ยนะครับมันจะได้ลูกค้าเยอะมากใช่ไหมฮะคือได้ลูกค้าในแง่ของปริมาณเยอะแต่ถามว่ามันตอบโจทย์ธุรกิจจริงไหมมันอาจจะไม่ได้ตอบขนาดนั้นเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่อาจจะต้อง คิดแล้วก็ต้องดูนิดนึงว่าแบบว่าเฮ้ยนะครับเราได้ลูกค้า อย่างที่เราพูดไปหรือเปล่าใช่ไหมฮะเพราะว่าไอ concept ที่เราบอกว่าหาลูกค้าของธุรกิจเนี่ยนะครับ ที่ Dots Academy เนี่ยนะครับเวลาผมสอนกับ partner ผมเนี่ยเรื่องของ Marketing Strategy เนี่ยเราจะบอกว่าพยายามหาลูกค้าที่เขาต้องการเราจริงๆก่อนนะครับอย่าไปหาลูกค้าที่แบบว่า มีเราก็ดีนะฮะคือก็น่าสนใจแต่ว่าฉันก็ไม่ได้อยากได้คุณขนาดนั้นถูกป่ะใช่ไหมครับซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้เราจะเหนื่อยมากในการที่เราต้องลงเงินการตลาดเข้าไปใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรารู้ว่าลูกค้ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่แบบเฮ้ยเขาอยากได้เรามากๆนะครับ มันทำให้เราไม่ต้องเหนื่อยไงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกับเจ้าของธุรกิจหลายๆคนเนี่ยนะครับที่อาจจะแบบเรียกว่าเป็นธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กอะไรเงี้ยเป็นต้นเราจะบอกว่าหาตลาดที่เขาต้องการคุณจริงๆให้ได้ก่อนเพราะว่าคุณจะได้ไม่เหนื่อยมากใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปหวังกับลูกค้าที่แบบว่า ก็น่าสนใจนะ ก็มีคุณก็ดีนะแต่แบบว่าก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นเนี่ยบางทีมันจะมีปัญหาคือว่าสุดท้ายต้องลงงบการตลาดสูงมากนะครับแล้วพอสูงมากปุ๊บ ได้กลับมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะเรายังไม่พูดเลยนะ นี่เรายังไม่พูดประเด็นถึงเรื่องว่า แล้วลูกค้าที่เราบอกว่าเราอยากได้เขาเนี่ยนะครับ หรือถ้าเกิดเขาอยากได้เราเนี่ยเขาอยากได้เราที่ว่าเนี่ยอยากได้เราในมิติไหน เช่น อยากได้เราเพราะเราเป็นคนเดียวที่ทำได้แบบนี้ก็โอเคใช่ไหมแต่ถ้าเกิดบอกว่าอยากได้เรา แต่ว่าเราเป็นแค่หนึ่งในตัวเลือก <laughs> แปลว่าคุณมีคู่แข่งเทียบอยู่เนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้เราเหนื่อยขึ้นกว่าเดิมอีกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมหยิบประเด็นนี้มาคุยกันเนี่ยเพราะว่าที่เราบอกว่ามันพูดง่ายแต่ทำยาก เพราะทำยากมันมีเรื่องที่ต้องคิดเยอะจริงๆมันจะมีอคติในใจของเจ้าของธุรกิจที่ต้องเอาชนะให้ได้อย่างที่เราคุยกันนั่นแหละก็คือว่าคนที่เราอยากได้กับคนที่เขาอยากได้เราเนี่ยมันไม่ใช่คนเดียวกัน <laughs> คือถ้าเป็นคนเดียวกันก็โชคดีไปแต่ถ้ามันไม่ใช่ก็ต้องเคลียร์ตัวเองกันเยอะมากว่าแบบเอ๊ะเราจะเอาคนนี้จริงๆหรือเปล่าใช่ไหมครับเราดีพอจะเอาคนคนนี้จริงๆหรือเปล่าเป็นต้น นะครับหรือบางครั้งก็คือการที่เราทำเอาจริงๆเนี่ยเวลาเราระบุกลุ่มเป้าหมายเราทำอย่าง รัดกุมทำอย่างเรียกว่า ลงรายละเอียดชัดเจนขนาดไหนนะครับหรือเราทำแบบลวกๆ <laughs> ทำแบบให้มันจบๆไปอะไรเงี้ยก็จะเป็นปัญหาอีกนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เอามาเล่าสู่กันฟังเร็วๆแล้วกันนะครับว่าทำไมเวลาเราหาลูกค้าธุรกิจเนี่ยนะครับมันเหมือนง่ายนะฮะแต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันไม่ง่ายอย่างที่คิดแล้วก็ อาจจะทำให้หลายๆธุรกิจหลงทางเลยก็ว่าได้นะครับก็เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นั่นเองนะครับแล้วก็ติดตามกันใน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ